วิธีค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ขณะเดินทางด้วย Google Maps
Hang out. Let's go.
ระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถยนต์ที่มีระบบแก๊ส LPG สิ่งหนึ่งที่ต้องวางแผนอยู่เสมอ คือการหาปั๊มแก๊สให้ทันเวลาและอยู่ในระหว่างเส้นทาง ในคลิปนี้จะพาไปดูวิธีค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ด้วย Google Maps ตั้งแต่วิธีดูบนแผนที่ การดูจากรายการค้นหา ไปจนถึงการเพิ่มจุดแวะทั้งแบบเร่งด่วน และแบบวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้ท่านสามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่อง Keyword แนะนำสำหรับใช้ค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ก่อนเริ่มต้นการเดินทาง เรามาดูคำค้นหาที่แนะนำซึ่งสามารถพิมพ์ค้นหาได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อย่างเช่น ปั๊มแก๊ส LPG ปั๊ม LPG หรือปั๊ม LPG ที่เขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมด และเป็นชื่อของหมวดหมู่ใน Google Maps ที่จะช่วยให้ค้นหาเจอได้ง่าย เพราะว่าปั๊ม LPG โดยส่วนใหญ่มักจะนิยมใช้ชื่อหมวดหมู่นี้กัน ปั๊มแก๊สรถยนต์ สถานีบริการแก๊สธรรมชาติอัด สถานีเชื้อเพลิงทางเลือก LPG station Autogas LPG Keyword แนะนำสำหรับใช้ค้นหาปั๊มแก๊ส LPG แบบจำเพาะเจาะจง เราสามารถใช้ keyword แบบจำเพาะเจาะจง เพื่อคัดกรองข้อมูลที่ต้องการค้นหาได้ ตัวอย่างเช่น PT LPG ซึ่งมักพบได้บ่อยและมีสาขาเยอะ ปั๊มแก๊สสยามแก๊ส หรือสยามแก๊ส ที่เป็นข้อความภาษาอังกฤษ World Gas LPG หรือ World Gas ปั๊ม LPG ปตท หรือ PTT LPG การใช้หลายคำสลับกันจะช่วยเพิ่มโอกาสเจอปั๊มที่ใกล้ตำแหน่งมากที่สุด วิธีค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ขณะเดินทาง วิธีดูปั๊มแก๊ส LPG บนแผนที่ เปิดแอป Google Maps แตะช่องค้นหาที่นี่ พิมพ์จุดหมายปลายทางที่ต้องการเดินทาง เช่น สวนผึ้ง ราชบุรี แตะที่ปุ่มเส้นทาง เลือกเส้นทางบนแผนที่ตามที่คาดว่าจะสะดวกมากที่สุด แตะที่ปุ่มเริ่ม เพื่อเริ่มการนำทาง ในขณะที่ Google Maps กำลังนำทาง เราสามารถที่จะทำการค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ที่อยู่ใกล้กับเส้นทางการเดินทางของเราได้ โดยแตะที่ไอคอนรูปแว่นขยายทางด้านขวาของหน้าจอ แถบเพิ่มจุดแวะพักในเส้นทางก็จะแสดงขึ้นมา แตะที่แถบค้นหาบนเส้นทาง พิมพ์ keyword ของปั๊มแก๊ส LPG ที่ต้องการค้นหา อย่างเช่น ปั๊ม LPG ระบบจะแสดงไอคอนขึ้นมากระจายอยู่บนแผนที่ ให้เราพิจารณากันในเบื้องต้น โดยสามารถเลื่อนแผนที่ ซูมเข้าซูมออก เพื่อดูตำแหน่งปั๊มที่อยู่ใกล้เส้นทางการเดินทางได้ทันที และถ้าหากว่าสนใจปั๊มแก๊ส LPG ในจุดใดบนแผนที่ ก็ให้แตะเข้าที่ไอคอนของจุดนั้น ข้อมูลเบื้องต้นของปั๊มแก๊สก็จะแสดงขึ้นมา แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดแวะ เพื่อเพิ่มจุดแวะที่เป็นปั๊มแก๊ส LPG ตามที่เรากำหนด เส้นทางก็จะถูกปรับใหม่โดยอัตโนมัติ อีกวิธีหนึ่ง คือวิธีดูปั๊มแก๊ส LPG จาก list รายการที่ได้ทำการค้นหา นอกจากการดูบนแผนที่แล้ว Google Maps ยังแสดงผลเป็นรายการของปั๊มแก๊ส LPG ที่ทำการค้นหา โดยลากแถบจากด้านล่างของหน้าจอขึ้นมา ซึ่งก็จะมีปุ่มตัวกรองสำคัญมาให้ ได้แก่ เปิดอยู่เพื่อดูเฉพาะปั๊มที่ยังบริการ ใกล้ฉันสำหรับปั๊มที่อยู่ใกล้ตำแหน่งปัจจุบัน ครึ่งทางเหมาะกับการเดินทางไกล และใกล้จุดหมายสำหรับเตรียมเติมก่อนถึงปลายทาง เราสามารถกำหนดตัวกรองได้ครั้งละสองปุ่มพร้อมกัน ให้ทำการเลื่อนดูรายการปั๊มแก๊ส LPG ที่ค้นหา เมื่อเลือกปั๊มแก๊ส LPG ที่ต้องการได้แล้ว ให้แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดแวะ เพื่อเพิ่มจุดแวะที่เป็นปั๊มแก๊ส LPG ตามที่เรากำหนด เส้นทางก็จะถูกปรับใหม่โดยอัตโนมัติ วิธีเพิ่มจุดแวะปั๊มแก๊ส LPG แบบวางแผนล่วงหน้า วิธีนี้เหมาะสำหรับการเดินทางไกล หรือวางแผนก่อนออกเดินทาง เปิดแอป Google Maps แตะที่ช่องค้นหาที่นี่ พิมพ์จุดหมายปลายทางที่ต้องการเดินทาง อย่างเช่น สวนผึ้ง ราชบุรี แตะที่ปุ่มเส้นทาง เลือกเส้นทางบนแผนที่ตามที่คาดว่าจะสะดวกมากที่สุด แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดแวะพัก แถบเพิ่มจุดแวะพักในเส้นทางก็จะแสดงขึ้นมา แตะที่แถบค้นหาบนเส้นทาง พิมพ์ keyword ของปั๊มแก๊ส LPG ที่ต้องการค้นหา อย่างเช่น ปั๊ม LPG ระบบจะแสดงไอคอนขึ้นมากระจายอยู่บนแผนที่ให้เราพิจารณากันในเบื้องต้น โดยสามารถเลื่อนแผนที่ซูมเข้าซูมออก เพื่อดูตำแหน่งปั๊มที่อยู่ใกล้เส้นทางการเดินทางได้ทันที และถ้าหากว่าสนใจปั๊มแก๊ส LPG ในจุดใดบนแผนที่ก็ให้แตะเข้าที่ไอคอนของจุดนั้น ข้อมูลรายละเอียด รูปภาพประกอบ และรีวิว ของปั๊มแก๊ส LPG ที่เลือกก็จะแสดงขึ้นมา แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดแวะ เพื่อเพิ่มจุดแวะที่เป็นปั๊มแก๊ส LPG ตามที่เรากำหนด เส้นทางก็จะถูกปรับใหม่โดยอัตโนมัติ เมื่อพร้อมให้ระบบนำทางให้แตะที่ปุ่มเริ่ม อีกวิธีหนึ่งคือวิธีดูปั๊มแก๊ส LPG แบบวางแผนล่วงหน้า จาก list รายการที่ค้นหา Google Maps จะแสดงผลรายการของปั๊มแก๊ส LPG ที่ทำการค้นหาขึ้นมา โดยลากแถบจากด้านล่างของหน้าจอขึ้นมา ให้ทำการเลื่อนดูรายการปั๊มแก๊ส LPG ที่ค้นหา แตะรายการปั๊มแก๊ส LPG ที่ต้องการเลือก ข้อมูลรายละเอียด รูปภาพประกอบ และรีวิว ของปั๊มแก๊ส LPG ที่เลือกก็จะแสดงขึ้นมา แตะที่ปุ่มเพิ่มจุดแวะ เพื่อเพิ่มจุดแวะที่เป็นปั๊มแก๊ส LPG ตามที่เรากำหนด เส้นทางก็จะถูกปรับใหม่โดยอัตโนมัติ เมื่อพร้อมให้ระบบนำทางให้แตะที่ปุ่มเริ่ม ข้อแนะนำเพิ่มเติม บางครั้งระบบอาจแสดงผลเป็นปั๊ม เอ็น จี วี แทรกขึ้นมา ควรตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเป็น LPG จริง ๆ ก่อนตัดสินใจเพิ่มจุดแวะ ในกรณีที่ต้องการค้นหาปั๊ม เอ็น จี วี เราก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันกับการค้นหาปั๊มแก๊ส LPG ได้ โดยเปลี่ยน keyword เป็นปั๊ม เอ็น จี วี หรือ เอ็น จี วี station ควรตรวจสอบเวลาเปิดปิด และอ่านรีวิวล่าสุด เพื่อหลีกเลี่ยงปั๊มแก๊สที่ปิดบริการชั่วคราว Google Maps ไม่ได้เป็นเพียงแค่แอปนำทาง แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้ใช้รถแก๊ส หากรู้จักค้นหาและวางแผนอย่างถูกวิธี การเดินทางก็จะมั่นใจ และไม่ต้องกังวลเรื่องแก๊สหมดกลางทาง
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ